แบรนด์จูเนียร์ เชสเตอร์กริลเดลิเวอรี่ ดัชมิลคิด
ได้เวลาของหนูน้อยคนเก่งกับ Dutch Mill Kids กันแล้วนะครับ และวันนี้ โอ้อยู่นี่ครับ ชื่ออะไรครับหนูน้อยคนเก่งของเรา
น้องกัสครับ
วันนี้น้องกัสนะครับจะมาพร้อมกับกีฬาที่มีชื่อว่า Sport Stacking ครับ และน้องกัสจะต้องทำเวลาในส่วนของการทำ Sport Stacking แบบ Circle ให้ได้ภายในเวลา 30 วินาที พร้อมไหมครับ พร้อมแล้ว ลุย ปุ๊บ โอ้โห เยี่ยมมาก และสำหรับหนูน้อยคนเก่งของเราวันนี้ รับไปเลยครับกับโยเกิร์ตพร้อมดื่ม Dutch Mill Kids กับน้องกัสครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ เย้ ส่วนคราวหน้าหนูน้อยคนเก่งของเราจะเป็นใครติดตามได้ที่นี่นะครับ
ปล่อย